ยอดครับวันนี้ปู่ยมราชเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ปู่ยมราชเดินทางมาถึงแล้วนะครับครับผม
บาก
อืม
แต่ว่าต้องมีทูปประจำทูปอายุเฮากับมีทูปประจำสีพ่อประจำสีแม่นั่นตัว นี่ละกราบตีนเจ้าของ สุเจ้าเราก็บอกเด้อเกิดวันนั้นอาทิตย์คือจันทร์สนะ อ้าววันศุกร์สีอย่างไร อ้าวก็สีฟ้ามันก็เอาไปแล้วแต่เอาเจ้าบัดเนี่ย แม่นบ่
ใครอยากจะดูดวงกับปู่เนาะนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้เนาะครับท่านผู้ชม ปู่พญายมราชเนาะ ดูดวงเนาะทางโทรศัพท์ก็ดูนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้จดไว้
เห็นบ่เนี่ยเงินด่วนทางใจพุ่นน่ะ เนาะ ซุมือนี่ซุมือนี่อันนี้น่ะมันบ่ฮ้อนแดดเด้มันอยู่ในแอร์พุ่นน่ะ เนาะ
สมะ
มึงจะขายของดีเลย
สาธุ
แต่ว่าขายของสูกับบ่รวยดอกทุกแจกตะคน จุดเทียนให้กูนี่เด้อ มึงเปิดหน้าต่างไว้แบบนี้เด้อ วันที่สิบห้าเด้มึงก็บอกผัวมาวันนี้จะนอนกับใครบ้าง
ตัวนะครับมาแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเฮาบ่เมาเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กู ช่วงจับมีไทยออกก็ได้หรือที่ไทยออกก็ได้เด้อ เดี๋ยวที่ให้เด้อ
ให้แข็งแรงกว่าเก่าดู จะเอาออกมาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูข้างนอกนะครับให้แข็งแรงกว่าเก่านะครับ
ปูเว้าไหมเว้าไหมเว้าไหม
เมียน้อยแปดสิบเอ็ดคน
อืม ปู่ว่ามีเมียน้อยแปดสิบเอ็ดคน
แต่ว่ามีมีพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กูจับมือมึงเนี่ย มึงจะมาถ่ายเมียมึงเด้อ
<laughs>
จับจับฟังคนจับกันลงกัน มึงจะถ่ายกูเด้อ กูดังจับมือรวมกันอยู่ มันบักขานี่ก็เลย บักบทนี้ปลดสินเลยบักถึก
สาธุ
สามใบ
สาธุ
สองตัว เฮ้ยบักอันนี้มันคือคือเป็นจังซี่ว่ะ เขาบอกว่า เก็บผัวไว้บนตู้ ดึงแขนสู้ไปปลดหนี้ปลดสิน
อือฮึ เอาแล้วบัดนี้
เนาะ
สาธุ
พูดบักขานี่ก็เลย นี่บักคนก็แอบถ่าย สร้างเฮียนสั่งสาร เก็บผัวไว้ บนวัด บางคนก็ผัวตาย
อืม
เนาะ โอ้กูก็เป็นผีกันแล้ววะ
ปู่หมอ
แต่บัดนี้บัดนี้
สุดท้าย
บัดนี้เวลาผัวเขาตาย
อือฮึ
เวลาเมียเขาตายเขาก็ขับ
เว้าสู่ฟังนะครับท่านผู้ชม
เขาก็ขับมาไปเติมน้ำมันเนาะ
มีอยู่ปีไหน
เติมน้ำมันแล้ว
จำไม่ได้เนาะ
มึงจะเข้าอย่างก่อน
กิน
เขาปั๊มแล้วเติมน้ำมัน
อีปอบไอ้กูเข้าน้ำมันกูเติมน้ำมันแล้วที่หาสองแล้ว
เหล้าขาวกินใจแล้วก็ขวดน้อย
มา เขาเซเว่นบ่
หนูเข้าประจำอ่ะหนูเข้าประจำปู่เซเว่น แวะปั๊มต้องแวะเซเว่นก่อน ห้องน้ำเหรอ ไปแวะเซเว่นก่อน
อีห่านี่ปาก
ทำไมมันหยดเป็นอย่างนั้นได้อะ
สิบบาทก่อนจะให้
เอา
ถู
เอาแบ่งใบๆจะได้ บ้านหนูแรกมาใครมีสิบบาท
ชั่วโมงกว่านะครับสำหรับการไลฟ์
ลุ้นครับลุ้นเอ้ยอุ้ยมือไม้สั่นไปหมดเลย
เป็นอย่างนั้น
เออ มึงสั่นกันนะสั่นกันนะ อีห่านี่สั่นจะได้ผัวไหม
ใช่ไงเลยหมดขึ้นด้วย
อย่าบอกนะ ว่าเลขเดียวกัน มุนนี้มุนนี้
มาพี่มาพี่
มาพีมาพี
เอาทำไมเรียกดูคนเดียวล่ะปู่
กูเอาตารางกูก่อน สุจะเบิ่งได้
ตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ
ตัวไหนเนาะ
เอาไปก่อน อย่าจะบอกผู้ใดเด้อบักกันนี่ดีใช่ไหม
นี่ตาตาเลียนใจเนี่ย ไม่ให้เราดูเนาะ
พอแล้วเอาออกสามตัว จับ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  โอ้ยตาย ออกสามตัวออกสองตัวปะเนี่ยรวมกันเลยเด้อ อันนี้อันนี้มาแล้ว ออกสามตัว
ให้ เลขท้ายเลขอันเดียวกันครับ
เลขอันเดียวกันเลย
สาธุสาธุ
นี่
เราทำพิธีครับอาจารย์ยม กำลังเข้าพิธี
ก็ไม่รู้ นะครับ ท่าน มือท่านจะไม่จับนะครับแต่ท่านจะนั่ง
ใส่แก้วน้ำนี้เถิด แสดงอภิธิหาร เอา เอามารูปมัน พญานาคที่เขา